สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่ทำนายดวงชะตาโดยการอ่านดวงดาวนะคะ เราจะเน้นใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์เป็นหลักนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษค่ะ ในช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเฉพาะนับตั้งแต่เวลานี้ไปจนถึงช่วงกลางเดือนมีนาคม จะมีเรื่องมงคล จะมีเรื่องของความโชคดีเกิดขึ้นต่อแต่ละลัคนาราศี ซึ่งแต่ละราศีนั้นก็จะได้รับผลดี หรือมีวาสนาเด่นในแต่ละด้านแตกต่างกันออกไปค่ะสำหรับจากนี้ไปจนถึงช่วงกลางเดือนก็ต้องบอกว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์หรือเป็นเรื่องที่แตกต่างจากในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอย่างมากนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลที่สมัยจะหยิบยกมานั้นก็มีอยู่สามประการด้วยกันค่ะ สมัยรวบรวมมาให้แล้วนะคะว่าสามเรื่องสามประการที่แต่ละลัคนาราศีจะได้รับนั้นมีเรื่องใดกันบ้าง เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ จากนี้ไปจนถึงช่วงกลางเดือนมีนาคมก็ต้องบอกว่ามีหลายอย่างที่เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์หรือถือว่าเป็นวาสนาดีวาสนาเด่นที่คุณจะได้ประสบพบเจอ ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องที่แตกต่างจากช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ทั้งหมดทั้งมวลสมัยรวบรวมมาสามประการสามเรื่องราวด้วยกันค่ะ ที่ถือว่าเป็นสิ่งดีที่คุณจะได้รับ ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นในบางช่วงบางตอนก็ตาม ก็ต้องยอมรับว่าคนเรานะคะ ชีวิตไม่ได้ราบรื่นอย่างเดียวเสมอไป มีอุปสรรค มีความติดขัดเข้ามาแทรกระหว่างทางได้อยู่เสมอนั่นเองค่ะ สามประการสามเรื่องราวที่ส่งผลทำให้ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษได้เจอกับความรุ่งเรืองได้เจอกับความก้าวหน้านะคะ ประการแรกเลยนั่นก็คือ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ในช่วงนี้ใครที่มีหนี้สินหรือมีความติดขัดเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองหมุนเงินไม่ทัน หรือมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่คนใกล้ชิดคนใกล้ตัว เขาเดือดร้อนทางการเงิน ชาวลัคนาราศีเมษก็พร้อมที่จะช่วยเหลือและ support ค่ะ ขอแบ่งแยกเป็นสามประการด้วยกันนะคะ ประการแรกหากชาวเมษเป็นคนที่ติดขัดในเรื่องของการเงินการทองมาก่อนหน้านี้ พอเข้าสู่ระยะเดือนมีนาคมนับจากนี้เป็นต้นไปจนถึงช่วงกลางเดือน หรืออาจจะเลยไปถึงช่วงปลายเดือนนะคะ ความติดขัดหรือว่าการหมุนเงินไม่ทันของคุณจะดีขึ้นมีความโฟลว์มากขึ้นนะคะหาเงินมาได้จากหลากหลายช่องทางมากขึ้นหรือมีเกณฑ์ได้รับเงินฟลุกๆมีเกณฑ์ที่ลูกหนี้เก่าๆจะเอาหนี้มาชำระคุณโดยที่คุณนึกไม่ถึงหรือคาดไม่ถึงนั่นเองค่ะสำหรับประการที่สองนะคะเป้าหมายทางการเงินของชาวลัคนาราศีเมษมีเกณฑ์ที่จะบรรลุค่ะต้องบอกอย่างนี้นะว่าชาวเมษหลายคนหลายท่านเคยวางแผนการเงินของตัวเองว่าอยากจะเก็บเงินให้ได้เดือนละเท่าไหร่หรือบางคนมีแผนการที่จะใช้เงินอย่างเช่นต้องการเก็บเงินแต่งงานต้องการเก็บเงินเพื่อเรียนต่อต้องการเก็บเงินเพื่อดาวบ้านดาวรถมันมีโอกาสที่จะได้ตามวัตถุประสงค์ตามความต้องการที่คุณวางแผนไว้นะคะแผนใดก็ตามที่ชาวลัคนาราศีเมษคิดไว้คำนวณไว้อยากจะให้มันเกิดอยากจะให้มันเป็นมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้หรืออย่างน้อยๆมันก็ไปใกล้เคียงกับเป้าหมายที่คุณกำหนดไว้นั่นเองค่ะสำหรับประการที่สามตัวคุณไม่ได้เดือดร้อนทางด้านการเงินค่ะแต่เป็นคนในครอบครัวเป็นคนรักเป็นลูกหลานเป็นลูกน้องนะคะเป็นเพื่อนคุณเพื่อนสนิทคุณอย่างเนี้ยค่ะเขามีปัญหาทางการเงินพอชาวเมษรู้เรื่องคุณก็สามารถที่จะช่วยเหลือ support ได้นะคะคุณไม่สามารถที่จะนิ่งดูดายหรือว่าเมินเขาไม่สนใจเขาแบบนั้นนะคะคือถ้ายิ่งเป็นคนในครอบครัวนะคะชาวลัคนาราศีเมษก็อาจจะมีความเห็นอกเห็นใจมากได้ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือโดยที่คุณจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตามนะแต่คุณมีกำลังมีความสามารถในการที่จะช่วย support กลุ่มคนเหล่านั้นได้เป็นอย่างดีนั่นก็หมายถึงการเงินของคุณมันมีความแข็งแรงในระดับหนึ่งพอที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้ตามกำลังของคุณนั่นเองนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นวาสนาดีวาสนาเด่นที่คุณจะได้รับในช่วงนี้มันเหมือนกับว่าชาวเมษมีความสบายใจในเรื่องของเงินเงินทองทองนั่นเองค่ะ ประการที่สองนะคะหรือว่าเรื่องที่สองนะคะที่ถือว่าเป็นวาสนาดีวาสนาเด่นของชาวลัคนาราศีเมษนั่นก็คือเรื่องชื่อเสียงลาภยศเกียรติยศเครดิตความน่าเชื่อถือเป็นช่วงที่จะมีคนรักใคร่นับถือและสรรเสริญคุณค่ะต้องอธิบายกันให้ทราบอย่างนี้ก่อนนะคะว่าในประการที่สองนี้นะคะมันก็แบ่งได้ออกเป็นสองเหตุการณ์สองเรื่องราวเรื่องราวแรกคือคุณทำงานหรือคุณอาจจะมีผลงานอะไรบางอย่างนะคะเป็นที่ถูกตาต้องใจคนรอบข้างเขารับรู้ว่าเป็นผลงานของคุณเขายกย่องเขาสรรเสริญคุณเขาชื่นชมในตัวคุณค่ะถ้าคุณอยู่ในวัยเรียนวัยศึกษาอาจจะเป็นช่วงที่คุณสอบได้คะแนนดีหรือไปประกวดไปชิงทุนการศึกษาแล้วได้รางวัลเป็นช่วงจังหวะที่จะมีคนยกย่องเป็นช่วงที่สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนได้หรือมหาลัยได้ถ้าเกิดว่าชาวลัคนาราศีเมษเป็นคนที่อยู่ในวัยทำงาน อาจจะทำผลงานได้ดีค่ะลูกค้าพึงพอใจชื่นชมคุณค่ะหัวหน้างานพึงพอใจชื่นชมคุณค่ะเพื่อนร่วมงานก็ support ผลักดันมีคนยินดีหรือมีคนยกย่องสรรเสริญคุณมาขอคำแนะนำปรึกษาจากคุณแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้ส่วนประการที่สองนะคะมันเป็นในลักษณะที่ว่าชาวลัคนาราศีเมษได้เกี่ยวข้องกับการทำอะไรเพื่อสังคมทำอะไรเพื่อสาธารณะค่ะมันเป็นช่วงที่คุณจะได้รับการยกย่องเชิดชูมีหน้ามีตาในสังคมขึ้นมานั่นเองหากคุณทำงานอยู่ในหน่วยงานราชการอันนี้จะยิ่งเข้าทางชาวลัคนาราศีเมษนะคะช่วงนี้คุณอาจจะได้ทำอะไรเกี่ยวข้องกับองค์กรหรือหน่วยงานได้ไปช่วยเหลือชุมชนได้ไปมีส่วนร่วมบทบาทในการสร้างในการมอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่งผลทำให้ตัวคุณเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษลองมาพิจารณาตัวเองดูนะคะว่าคุณอยู่ในประการที่หนึ่งหรือประการที่สองในเงื่อนไขหนึ่งหรือเงื่อนไขสองนะคะคือคุณอาจจะเป็นนักเรียนนักศึกษาคุณอาจจะอยู่ในวัยทำงานหรือคุณอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีหน้ามีตาในเขตในชุมชนของคุณหรือเปล่าก็ต้องดูกันให้ดีนะคะแต่ที่แน่ชัดเลยนั่นก็คือคุณจะเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับของสังคมมากยิ่งขึ้นค่ะ ประการที่สามหรือว่าเรื่องราวที่สามนะคะชาวลัคนาราศีเมษสิ่งที่ถือว่าเป็นวาสนาดีวาสนาเด่นของคุณนั่นก็คือ ชาวลัคนาราศีเมษมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของสุขภาพค่ะใครที่เป็นชาวเมษหลายคนหลายท่านในช่วงที่ผ่านมานะคะป่วยไข้ไม่สบายเจ็บเจ็บออดออดแอดแอดนะคะสามวันดีสี่วันไข้ในระยะจากนี้ไปจนถึงกลางเดือนมีนาคมคุณจะได้รับการฟื้นฟูค่ะมีการฟื้นฟูร่างกายทั้งด้านร่างกายและจิตใจเลยนะคะคุณจะรู้สึกดีกับตัวเองมีพลังงานบวกได้รับกำลังใจจากคนรอบข้างนะส่งผลทำให้ร่างกายของคุณก็แข็งแรงขึ้นดีขึ้นสมบูรณ์ขึ้นหรือไม่เช่นนั้นชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่กำลังป่วยไข้ไม่สบายนะคะอาจจะมีเกณฑ์ได้เจอกับหมอดีหมอเก่งที่ผ่านมาอาจจะเจอกับหมอที่ยังไม่มีความเชี่ยวชาญมากพอก็เลยยังรักษาคุณได้ไม่ตรงจุดณปัจจุบันนี้นะได้เปลี่ยนหมอหรือมีคนมาแนะนำให้ไปเจอหมอนั้นหมอนี้นะคะก็ก็กลายเป็นว่าชาวเมษได้รับการรักษาที่ดีขึ้นหมอเขาวินิจฉัยได้ถูกต้องและแม่นยำมากยิ่งขึ้นหรือบางทีชาวลัคนาราศีเมษอาจจะได้เปลี่ยนวิธีการรักษาจากที่เคยรักษาแพทย์แผนปัจจุบันอาจจะไปลองแพทย์แผนจีนแพทย์แผนโบราณหรือว่าโดยการใช้สมุนไพรต่างๆนานานะคะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีเมษได้รับการฟื้นฟูนะคะและตัวคุณเองก็รู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในแง่มุมของสุขภาพที่สมัยได้หยิบยกมาตรงนี้นะคะมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับชาวเมษก็ได้นะแต่อาจจะเกิดขึ้นกับคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวอย่างเช่นลูกหลานคู่สามีคู่ภรรยาของคุณหรืออาจจะเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวคนอื่นๆของคุณก็ได้นะคะโดยภาพรวมแล้วในแง่มุมของสุขภาพมีเกณฑ์ที่จะพัฒนาไปข้างหน้าอย่างแน่นอนค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลสามประการที่สมัยได้หยิบยกมานี้ก็ถือว่าเป็นวาสนาดีวาสนาเด่นที่ชาวลัคนาราศีเมษมีโอกาสจะได้รับนะคะและต้องขอบอกอย่างนี้ค่ะว่าบางคนที่เป็นชาวเมษอาจจะได้รับข่าวดีทั้งสามประการแต่สำหรับบางคนก็อาจจะได้รับข่าวดีเพียงหนึ่งในสามประการนี้หรือสองในสามประการที่สมัยได้หยิบยกมาก็ได้ก็ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจไปนะคะทิศทางดวงชะตาของคุณก็ได้ก้าวไปสู่ความก้าวหน้าอีกขั้นหนึ่งแล้วนั่นเองค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษชาวเมษท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ